สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการสาระสุขค่ะรายการที่จะส่งมอบความสุขนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ค่ะสาระสุขยังคงพูดคุยกันนะคะถึงประเด็นรู้เท่าทันภัยมะเร็งค่ะแต่ว่าเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งในช่องปากและลำคอนะคะซึ่งเรามีข้อมูลนะคะจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติในปี 2557 ค่ะมีข้อมูลบอกเอาไว้นะคะว่าพบผู้ป่วยนะคะในเพศชายที่เป็นมะเร็งในช่องปากและลำคอนั้นสูงเป็นลำดับที่ 6 นะคะและพบในเพศหญิงสูงเป็นอันดับที่ 10 ด้วยล่ะค่ะดังนั้นนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เท่าทันนะคะถึงปัจจัยเสี่ยงนะคะว่ามันเกิดมะเร็งในช่องปากและลำคอได้อย่างไรรวมไปถึงวิธีการรักษาด้วยนะคะช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันได้ค่ะ
เอ้ยไปก่อนเว้ย
เมื่อคุณดื่มแล้วไปขับรถ แอลกอฮอล์จะทำให้สมองตอบสนองช้าลง เอายังไงนะท้ายรถอะ คือ ว่า
อ๋อ
ดื่มเหล้าเมาถึงสมอง ดื่มไม่ขับจากสสส.
ค่ะยังคงพูดคุยกันต่อนะคะในสาระสุขค่ะซึ่งวันนี้นะคะเรายังคงติดตามค่ะในเรื่องของประเด็นนะคะรู้เท่าทันภัยมะเร็งค่ะซึ่งก็ยังคงพูดคุยอยู่กับคุณหมอนะคะนายแพทย์ดนุภัทรรัตนวราหะค่ะซึ่งคุณหมอนั้นเป็นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษด้านเวชกรรมนะคะด้านโสตศอนาสิกนะคะสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะวันนี้ยังคงให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณเปิ้ลครับ
ค่ะคราวที่แล้วนะเราพูดคุยกันไปแล้วนะรู้ทำความรู้จักกับมะเร็งแต่ละชนิดในเบื้องต้นไปแล้วรวมไปถึงมะเร็งหูคอจมูกด้วยแต่วันนี้จะเจาะลึกลงไปคุณหมอเพราะว่าในเรื่องของมะเร็งที่เกิดขึ้นในช่องปากและลำคอเนี่ยทราบมาว่าคนที่เป็นมะเร็งชนิดนี้มีความทุกข์ทรมานจากการป่วยเป็นมะเร็งชนิดนี้กันมากนะคะเพราะว่าการรักษาก็ทำได้ยากและอวัยวะต่างๆอย่างที่บอกก็คือลำคอมันมีส่วนในการกลืนอาหารใช่ไหมคะมะเร็งที่เกิดจากลิ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ อืม
วันนี้เราก็เลยอยากให้คุณหมอมาเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งแล้วกันว่าไอ้เจ้ามะเร็งในช่องปากและลำคอเนี่ยนะคะปัจจุบันนี้มันมีคนไทยป่วยด้วย
ครับ
โรคนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็ถ้าเป็นในเพศชายนะครับก็
ค่ะ
ติด1ใน10มะเร็งที่พบบ่อยที่สุดน่าจะประมาณลำดับที่6ของเพศชายนะครับในขณะที่เพศหญิงก็เจอเยอะเช่นเดียวกัน
ค่ะ โอ้ ค่ะ
นะครับก็อย่างที่คุณเปิ้ลนำเรียนท่านผู้ชมก็คือว่าบริเวณหูคอจมูกหรือช่องปากช่องคอเนี่ยเป็นบริเวณที่อยู่กับเรา ใช้ทุกวันพูดเราต้องพูดต้องคุยต้องหายใจ
ค่ะ ใช่ต้องทานอาหารอืม
ใช่ไหมครับต้องหายใจต้องกลืนอาหารต้องรับฟังเสียงต้องได้กลิ่นอันเนี้ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
พอมีปัญหาเกิดเป็นมะเร็งปุ๊บหรือเป็นก้อนเป็นแผลอะไรในอวัยวะเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยจะทำให้ผู้ป่วยหรือผู้ที่เป็นเนี่ยจะมีความทุกข์ทรมาน
อืม
ต้องเรียกได้ว่าค่อนข้างมากเพราะว่ามันกระทบกับกิจวัตรประจำวันการใช้งานอวัยวะต่างๆเหล่านี้นะครับโสตประสาทต่างๆที่เรามีเนี่ยแทบจะทุกอย่างเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับก็เป็นมะเร็งที่สำคัญแล้วก็มีความรุนแรงค่อนข้างมากในปัจจุบัน
ค่ะ
ครับ
แล้วสาเหตุของการเกิดล่ะคะหรือแล้วรวมไปถึงปัจจัยเสี่ยงด้วยมันเกิดจากอะไรคะ
ก็จะแตกต่างกันไปตามในแต่ละอวัยวะนะครับยกตัวอย่างเช่นมะเร็งช่องปากมะเร็งลิ้นอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีปัจจัยเสี่ยงอย่างเช่นการดื่มสุราการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
อือฮึ
นะครับการสูบบุหรี่หรือในบางรายที่มีการเคี้ยวหมากก็เป็นปัจจัยเสี่ยงให้เกิดมะเร็งช่องปากได้นะครับในขณะที่บางมะเร็งเช่นมะเร็งไทรอยด์นะครับก็อาจจะเกิดจากการได้รับรังสีนะครับปริมาณมากเป็นต้นนะครับก็จะมีหลักแตกต่างกันไปในแต่ละอวัยวะแต่ในแต่ละบริเวณหรือในบริเวณเกิดจากเชื้อไวรัสก็มีอย่างเช่นมะเร็งบริเวณหลังโพรงจมูกนะครับซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่ถัดจากจมูกเราเข้าไปเนี่ยอยู่ด้านหลังนะครับก็พวกนี้ก็จะเกิดจากไวรัสที่ชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ
Epstein-Barr ไวรัสหรือ EBV นะก็เป็นตัวอย่างที่มีความหลากหลายครับเกิดได้ในหลายสาเหตุ
ค่ะ อืม อ
ครับ
ืมทีนี้ขอย้อนไปสักนิดหนึ่งในส่วนของมะเร็งไทรอยด์
ครับ
อันเนี้ยมันจะเกิดก็คือคนที่เป็นไทรอยด์ในการรักษาที่เขาต้องกลืนแร่ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับ คือมะเร็งไทรอยด์เนี่ยมัน ไทรอยด์นี่อยู่ตรงคอเราเนาะอยู่ตรงบริเวณ
อือฮึ
อยู่ล่างต่อลูกกระเดือกของเรานะครับก็มันจะมีก้อนมีอะไรขึ้นมาได้บางทีก็เป็นมะเร็งได้
ค่ะ อือฮึ อ๋อ
ซึ่งมะเร็งไทรอยด์เนี่ยหลักการรักษาเนาะก็จะเริ่มจากคำถามที่ว่าถ้าผ่าตัดได้ก็นิยมจะผ่าตัดออกไปก่อนเพื่อที่จะเอาตัวมะเร็งออกให้มากที่สุดก่อน
ค่ะ อืม อือฮึค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราผ่าตัดไทรอยด์ออกทั้งต่อมแล้วนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากไทรอยด์มันเป็นอวัยวะที่สามารถรับ กลืนรับดูดซึม
อือฮึ
แร่ไอโอดีนได้ดีนะครับก็จะมีการไปกลืนแร่ที่คุณเปิ้ลบอกก็คือเป็นแร่ไอโอดีน
ค่ะ อืม อืม
เพื่อที่จะไปจับกับไทรอยด์แล้วในแร่นั้นก็จะมีสารรังสีอยู่ด้วยก็จะปล่อยรังสีไปฆ่าเซลล์ที่เหลือ
ค่ะ
ก็คือเป็นหลักการของการกลืนแร่ก็จะมีผ่าตัดมีกลืนแร่
อ๋อ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ในบางชนิดของมะเร็งไทรอยด์ก็จะมีการให้ยาเคมีบำบัดบางตัวเช่นกลุ่มยามุ่งเป้ากลุ่มยา
อืม อืม
ภูมิคุ้มกันบำบัด
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในขั้นตอนวิจัยหรืออาจจะเป็นการรักษาปัจจุบันแล้วเป็นต้น
อือฮึ
ครับ
อืมทีนี้ให้คุณหมอพูดถึงในเรื่องของความทุกข์ทรมานสักนิดหนึ่งแล้วกันอย่างที่บอกว่าถ้ามันเกิดขึ้นในลำคอในช่องปากหรือแม้แต่มะเร็งที่เกิดขึ้นที่ลิ้นอย่างเงี้ยคุณหมอทั้งวิธีการรักษา
ครับ
มันต้องทำยังไงบ้างคะ
ความทุกข์ทรมานนี้ก็เช่น เราถ้าเรามีก้อนที่ลิ้นใช่ไหมครับแล้วเราต้องไปผ่าตัดไปอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะเสียเนื้อลิ้นไปทีนี้ลิ้นเราใช้ในการพูด
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
การออกเสียงรอเรือลอลิงอะไรต่างๆก็ทำให้เราพูดไม่ชัด
อือฮึค่ะ
ลิ้นเราเดิมที่เคยใช้ในการที่จะเขาเรียกว่าคลุกเคล้าอาหารให้เราสามารถเคี้ยวได้หรือชิมอาหารให้อย่างได้เอร็ดอร่อยเนี่ยก็จะเสียฟังก์ชันตรงนี้ไปคนไข้ก็จะมีปัญหาเคี้ยวลำบากกลืนลำบากอาหารไปติดตามช่องฟันช่องอะไรบ้างเกิดเป็นปัญหาที่ตามมานะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม
หรือถ้าเราเสียเนื้อลิ้นทางด้านหลังสมมุติเป็นต้นเนี่ยก็จะทำให้การกลืนลำบาก
ค่ะ
เหมือนลิ้นเนี่ยมันเป็นตัวควบคุมให้เรากลืนได้อย่าง smooth ได้อย่าง
อือฮึ
ราบรื่นถ้าเราเสียเนื้อลิ้นไปบางคนไข้บางคนก็จะสำลักคำว่าสำลักก็หมายถึงว่าอาหารลงปอด
ค่ะ
ขึ้นจมูก
อ๋อ
อะไรเงี้ยก็จะไอก็จะมีความทุกข์ทรมานเกิดเป็น ปอดอักเสบตามมาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้น
อืมอือฮึๆ ค่ะ
หรือในรายที่เป็นมะเร็งบริเวณคอส่วนล่างหรือบริเวณกล่องเสียงพวกนี้ครับ
อือฮึ คอส่วนล่างก็คือลงไปอีกกล่องเสียง
ใช่ครับก็คือบริเวณที่กล่องเสียงคือที่เราใช้พูด
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เสียงแหบเหมือนเราเคยได้ยินคนไข้ที่เป็นเสียงแหบหรือคนไข้บางคนตัดกล่องเสียงไปก็จะต้อง
อา ค่ะ อือฮึ
พูดด้วยวิธีอื่นเช่นกล่องเสียงไฟฟ้าที่เราอาจจะเคยเห็นในภาพยนตร์บ้างนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ก็จะมีความทุกข์ทรมาน
อืม
ในขณะที่เป็นมะเร็งก็จะทุกข์ทรมานเช่นหายใจไม่ออก
อืม
บางคนหายใจไม่ออกถึงขั้นที่จะต้องมาผ่าตัดช่วยหายใจมาเจาะคอ
อืม ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าข้างบนมันตันแล้วอะไรเงี้ยเราต้องมาเปิดข้างล่างเป็นคล้ายๆบายพาส
อ๋อ
เพื่อให้อากาศเข้าข้างล่างแทนอันนี้ก็จะเป็นความ
ค่ะ อื ม
ทุกข์ทรมานค่อนข้างมากครับของคนที่เป็นมะเร็งหูคอจมูก
อือฮึ ค่ะแล้วกลุ่มเสี่ยงล่ะคะมันจะเกิดขึ้นได้กับคนใน
ครับ
วัยใดเพศใด
ก็ตัวเลขคร่าวๆก็ประมาณ 40-60 ปีนะครับเพราะว่าคือจริงๆคนกลุ่มนี้จะเหมือนกับใช้ชีวิตมาสักพักหนึ่งได้สัมผัสสารต่างๆมา
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อย่างเช่นบางคนสูบบุหรี่มาเป็นระยะเวลาตั้งแต่วัยรุ่นอะไรเงี้ยก็เป็นระยะเวลานานพอสมควรจนวัยเนี้ยเกิดมะเร็งนะครับบางคนดื่มสุราสูบบุหรี่มา
อา ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ก็จะเกิดมะเร็งเหล่านี้ครับบางคนเคี้ยวหมากมาทั้งชีวิตอะไรเงี้ยก็จะมาเกิดมะเร็งในระยะอายุมากๆเป็นต้นแต่ในปัจจุบันก็มีแนวโน้มว่าในวัยรุ่น
ค่ะ อะฮะ ค่ะ ค่ะ
30-40 ปีเองเนี่ยก็มีพบได้เหมือนกันเพราะว่า
อืม
บางคนอาจจะเริ่มสัมผัสปัจจัยเสี่ยงเช่นดื่มสุราปริมาณมากสูบบุหรี่ปริมาณมากตั้งแต่อายุน้อยๆก็เริ่มจากการที่เราก็ดูแลสุขภาพเบื้องต้นทั่วๆไปให้แข็งแรงนะครับออกกำลังกายกินผักกินผลไม้อะไรนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือลดปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นของมะเร็งศีรษะและลำคอทั้งหมด
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ
เช่น สูบบุหรี่ให้น้อยลงนะครับดื่มสุราให้น้อยลงนะครับ
อืม
ถ้าบางท่านเคี้ยวหมากอยู่ก็พยายามเลิกนะครับแล้วก็บางคนทำงานหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับรังสี
ค่ะ อืม
มากๆเช่นอาจจะอยู่ใกล้ห้องรังสีอะไรเงี้ยต้องมีการป้องกัน
ค่ะ อือฮึ
บริเวณคอสักนิดหนึ่งเพื่อป้องกันมะเร็งไทรอยด์
ค่ะ อืม
นะครับหรือการทานอาหารก็พยายามเลี่ยงอาหารพวกอาหารที่มีสารเขาเรียกว่าสาร กันบูดสารอาหารหมักดองอะไรพวกนี้ที่อาจจะทำให้เกิดมะเร็งบางชนิดเช่นมะเร็งหลังโพรงจมูกได้เป็นต้น
อืม ค่ะ อืม
ก็เหมือนเป็นการหลบเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดนะครับ แล้วก็
อืม
step ต่อมาถ้าท่านมีอาการต่างๆที่เรียนไปก็คือมีก้อนมีแผลมีรอยขาวรอยแดงสักในช่องปากช่องคอนะครับมีก้อนที่ไทรอยด์อะไรต่างๆเนี่ยก็
อือฮึ ค่ะ
ไปพบคุณหมอเพื่อคัดกรองเพื่อตรวจ
อา
เพื่อให้เจอในระยะเริ่มแรกนะครับก็จะเป็น
ได้ค่ะ
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำของการป้องกันโรคมะเร็งครับ
นะอย่าลืมว่าการคัดกรองเป็นสิ่งสำคัญนะคุณหมอบอก
ครับ
ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะคะเดี๋ยวพักกันก่อนนะคุณหมอช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีคำถามเกี่ยวกับคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเฉพาะทางแบบนี้สิทธิในการรักษาทั้งบัตรทองประกันสังคมสิทธิข้าราชการทุกอย่างเลย
ครับ
การรักษาเนี่ยเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยมันจะเป็นอย่างไรทางกระทรวงมีมาตรการรองรับอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวติดตามกันช่วงหน้านะคะช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะ
เอ้ยไปก่อนเว้ย
เมื่อคุณดื่มแล้วไปขับรถ แอลกอฮอล์จะทำให้สมองตอบสนองช้าลง เอายังไงนะท้ายรถอะ
คือ ว่า
ดื่มเหล้าเมาถึงสมอง ดื่มไม่ขับจากสสส.
ค่ะกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงนี้นะคะในรายการสาระสุขค่ะยังคงพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นรู้เท่าทันภัยมะเร็งซึ่งวันนี้นะคะเราเจาะลึกในเรื่องของมะเร็งช่องปากและลำคอนะคะซึ่งก็คุณหมอได้อธิบายไปเบื้องต้นแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่เกิดไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะก็ล้วนแล้วแต่มีผลทั้งสิ้นที่จะทำให้เกิดมะเร็งชนิดนี้ได้นะคะทีนี้ถ้าพูดถึงโอกาสแล้วคุณหมอ การเกิดมะเร็งแบบนี้ถ้าเป็นแล้วเนี่ยโอกาสที่จะหายขาดมันมีมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ก็ถ้าเป็นในระยะต้นๆนะครับก็มีโอกาสหายมากกว่าคนระยะท้ายๆแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะสามารถรักษาใช้วิธีการรักษาได้มากกว่าคนที่เป็นระยะท้ายๆยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นมะเร็งที่ลิ้นก้อนเล็กๆนะครับเราก็สามารถเริ่มต้นด้วยการผ่าตัดก้อนลิ้นที่ลิ้นออกทั้งหมดได้นะครับแล้วก็
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
จะสามารถซ่อมแซมลิ้นให้กลับมาเป็น มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากกว่าคนที่เป็นระยะที่ก้อนใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าพอผ่าตัดมาเสร็จปุ๊บก้อนเล็กๆปุ๊บเนี่ยเราเอาไปดูในรายละเอียดของตัวก้อนมะเร็งที่ผ่าออกมาเนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ให้รังสีรักษาหรือให้เคมีเราก็จะให้ต่อได้นะครับถ้าเทียบกับคนที่เป็นระยะมากๆแล้วผ่าตัดไม่ได้
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ต้องตอบว่าถ้าเป็นระยะแรกๆระยะต้นๆเจอเร็วเนี่ยก็จะมีโอกาสหายการควบคุมโรคได้ดีกว่าคนทั่วๆไป
ค่ะ
หายขาดไหมก็อาจจะต้องติดตามไปในระยะ
อือฮึ
5 ปี 10 ปีหรือตลอดชีวิตนะครับติดตามไปเพราะว่ามะเร็งต้องเรียนว่ามันอาจจะกลับมาได้เสมอแต่เราก็ยิ่งเจอเร็วก็ยิ่งดีกว่าอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม อา ยิ่งเจอเร็วก็ยิ่งดีอย่างที่คุณหมอบอกเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้ถ้าพูดถึงสิทธิ์ในการรักษาบ้างล่ะคะคุณหมอ
ครับ
พอจะแนะนำได้ไหมคะอย่างเช่นสิทธิบัตรทอง30บาท
ครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งทางศีรษะและลำคอหรือมะเร็งทุกชนิดนะครับคนไทยทุกคนก็มีสิทธิในการเข้าถึงการรักษาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยเรามีสิทธิ์3สิทธิ์นะครับใช่ไหมฮะคุณเปิ้ลก็คือมีเรื่องของบัตรทองหรือสิทธิการรักษาสปสชนะครับอันที่2ก็เป็นสิทธิ์ของประกันสังคมอันที่3สิทธิ์ข้าราชการนะครับ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ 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 อืม
ก็จะครอบคลุมการรักษาอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นโครงการของกระทรวงสาธารณสุขของรัฐบาลนะครับก็จะมีโครงการที่เรียกว่า
ค่ะ
Cancer Anywhere หรือมะเร็งรักษาได้ทุกที่นะครับซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยพี่น้องประชาชนในการที่จะเข้าถึงในการรักษามะเร็งมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่ามะเร็งเป็นโรคที่เจอเยอะคนเป็นก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อืม
รัฐบาลก็มีการ ช่วยให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงการรักษาได้มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านเป็นได้รับการวินิจฉัยเป็นมะเร็งแล้วนะครับไปโรงพยาบาลต้นสังกัด
ค่ะ
ก็จะมีการส่งต่อไปโรงพยาบาลอื่นๆที่มีความพร้อมที่จะรักษาโรคมะเร็งได้โดยที่ไม่ต้องใช้ใบส่งตัว
อืม ค่ะ อืม อ๋อ
โดยที่ ไม่ต้องเสียเวลาขอใบส่งตัวประสานข้อมูลกลับไปกลับมาเหมือนในอดีตนะครับก็เหมือนกับ
ค่ะ อ๋อ
จะมีผู้ประสานงานเรื่องของมะเร็งให้ว่า
ค่ะ
อยากจะไปรักษาที่ไหนที่นั่นมีความพร้อมหรือไม่อย่างไรมีคิวนานไหมคนไข้โอเคไหมที่จะไปตรงนั้นแล้วก็ส่งข้อมูลออนไลน์ไปก็ถือเป็นนวัตกรรมการแพทย์ที่ค่อนข้างดีมากนะครับ
อือฮึค่ะ อือฮึ อือฮึ อืม อื แสดงว่าเราก็ตระหนักดีนะว่าคนไทยอะมีสิทธิ์นะทุกคนมีสิทธิ์อย่างที่บอกไปนะคะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะถ้าเจอตรวจเจอแล้วเนี่ยก็รีบไปทำการรักษาจะดีที่สุดนะคะทีนี้มาต่อกันเรื่องของ
ครับ
ในส่วนของทำอย่างไรบ้างคุณหมอที่เราจะทำให้ทุกวันนี้สถิติการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเนี่ยมันลดน้อยลง
ก็ผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของจิตใจเราเอง
อืม อือฮึ
ของจิตใจของประชากรของพี่น้องประชาชนก็คือเราอยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความตระหนักว่าเอ้ย
ค่ะ อือฮึ
มะเร็งเนี่ยมันเป็นภัยคุกคามสุขภาพที่สำคัญนะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยมาในหลายๆปีนะครับพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอ๊ะแล้วว่าเอ๊ะเราควรจะยังไงกับมันดีซึ่งก็จะนำไปสู่ความหาความรู้เดี๋ยวนี้มีช่องทางการรับรู้ที่มากนะมีสื่อทั้งโซเชียลมีเดียทั้งเว็บไซต์ต่างๆ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ใช่ ค่ะ อือฮึ
ของสถาบันมะเร็งแห่งชาติเราเองเนี่ยก็จะมีสื่อให้พี่น้องประชาชนได้เรียนรู้นะครับเป็นสื่อง่ายๆก็อาจจะเข้าไปที่เว็บไซต์หรือ
ค่ะ ค่ะ อืม
สื่อต่างๆของสถาบันมะเร็งแห่งชาติก็ได้นะครับพอเรามีความรอบรู้ปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าเราควรจะทำยังไงในแต่ละช่วงวัยของเรา
ค่ะ
บอกญาติพี่น้องเราให้ไปตรวจคัดกรองบอกตัวเราเองให้ไปตรวจคัดกรองเมื่อถึงวัย
อือฮึ ค่ะ
เมื่อเรามีความเสี่ยงหรือเมื่อใดๆก็ตามที่เราไม่มั่นใจว่าเรา
อืม
จะเป็นหรือไม่อันเนี้ยก็จะนำเข้าสู่กระบวนการที่เราเจอโรคเร็ว
ค่ะ
เจอโรคเร็วปุ๊บก็จะรักษาได้เร็วโอกาสหายก็จะมีมากกว่านะครับก็เป็นกระบวนการที่ค่อนข้างสำคัญที่อยากจะฝากให้พี่น้องประชาชนนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ตระหนักตรงนี้
ก็อ๋อเรียกว่าทางสถาบันมะเร็งก็มีสื่อนะมากมายเลยที่ทำ PR นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้อย่างเรื่องอันนี้ที่เอามาโชว์ให้คุณผู้ชมเห็นเป็นเรื่องของสารก่อมะเร็งที่พบได้ในชีวิตประจำวันนะ
ครับ ใช่ครับก็จะเป็นอินโฟกราฟิกให้
เป็นอินโฟกราฟิก
ดูง่ายๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ดูง่ายๆทำความเข้าใจก่อนนะว่ามะเร็งมันเกิดจากอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็เป็นการให้ความรู้
ครับ ใช่ครับ
ในเบื้องต้น
หรือมี QR code ให้สแกนต่อไปในรายละเอียดต่างๆนะครับก็จะมีภาพ
อืม ก็คือเข้าไปศึกษาได้
ได้ครับหรือจะเข้าในเว็บไซต์ในช่องทางทางโซเชียลมีเดียยูทูบอะไรก็ได้ก็จะมีคุณหมอคอยให้ความรู้อยู่
ใช่ไหมคะเป็นข้อมูล อื ม ค่ะทีนี้ในทราบมาว่าในช่วงเดือนเมษายนเนี้ยเป็นเดือนที่เกี่ยวกับรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งคุณหมอ
ครับ
ให้ความรู้นิดหนึ่งได้ไหมคะ
ก็ ทั้งโลกของเรานะครับจะมีเดือนแต่ละเดือนเป็นองค์การอนามัยโลกอาจจะ
ค่ะ อือฮึ
กำหนดแต่ละเดือนเป็นเดือนแห่งการรณรงค์มะเร็งชนิดต่างๆเพื่อให้ประชาชนมีความตระหนักแล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษายกตัวอย่างเช่นเดือนมีนาคมนะครับก็จะเป็นเดือนของการรณรงค์การต้านภัยมะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรง
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ
นะครับหรือเดือนเมษาที่คุณเปิ้ลถามก็เป็น
อือฮึ
เดือนแห่งการรณรงค์การต้านมะเร็งศีรษะและลำคอมะเร็งช่องปากนะครับก็
อืม ค่ะ
เราก็จะมีกิจกรรมต่างๆของสถาบันมะเร็งชาติเองก็จะมีจัดกิจกรรมในแต่ละเดือนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นออกสถานที่ต่างๆเช่นรัฐสภาเองเป็นต้นเราก็จะมีการมาจัดบูธกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะโชว์ให้ถึงเห็นกระบวนการรักษาเห็นกระบวนการคัดกรองแล้วก็มาให้ความรู้นะครับก็จะมีกิจกรรมแล้วที่สำคัญเลยก็ในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีสัญลักษณ์เป็นริบบิ้นนะครับสีต่างๆ
อ๋อ ค่ะ อื ม ค่ะ
ประจำเดือน
อือฮึ
อย่างเดือนมีนาคมก็จะเป็นริบบิ้นสีน้ำเงินเข้มเป็นการต้านภัยมะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรงเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นมะเร็งเต้านมก็จะเป็นริบบิ้นสีชมพูที่เราเคยเห็นกันทั่วๆไปใช่ก็จะมีการติด
สีชมพูเราจะเห็นกันทั่วไปใช่ไหมคะ
ให้กับพี่น้องประชาชนให้กับ
อืม
หลายๆท่านครับ
ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าอยากได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันมะเร็งหรือความรู้ในเรื่องต่างๆมะเร็งแต่ละชนิดก็เข้าไปหาข้อมูลได้ทางสถาบันมะเร็งเขาก็จะมีข้อมูลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อือฮึทีนี้ให้คุณหมอฝากสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งแล้วก็คนที่ สัมผัสกับผู้ป่วยผู้ ที่เป็นโรคมะเร็ง
อืม
อันเนี้ยอยากจะให้คุณหมอบอกสักนิดหนึ่งว่าไอ้การรักษาเนี่ยโอเคแหละมันส่วนหนึ่งแต่กำลังใจ
อืม อืม
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับคือพอเป็นมะเร็งแล้วใช่ไหมครับก็อย่างแรกคือเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างที่ผมเรียนไปก็คือสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการความรู้ที่เราจะมีหรือที่เราจะหาเนี่ยว่าพอเราเป็นปุ๊บเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้างเราจะเข้าถึงการรักษาได้อย่างไรบ้างนะครับเราจะดูแลตัวเราหรือญาติพี่น้องเราได้อย่างไรบ้างพอเรามีความรู้ความเข้าใจปุ๊บเราก็จะอยู่กับมันได้อย่างมีคุณภาพเช่นเรารู้ว่าถ้าเรามีอาการแบบนี้เราจะไปปรึกษาคุณหมอท่านไหนอย่างไรปรึกษาเมื่อใดมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างนะครับเราก็จะนำไปสู่การรักษา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สุดท้ายแล้วกำลังใจสำคัญที่สุดครับคือคงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันนะครับแล้วก็
อืม
พอเรามีความรู้ปุ๊บเราก็อาจจะ ส่งต่อให้สมมุติญาติเราที่ยังไม่เป็นเนี่ยหรือเพื่อนบ้านหรือพี่น้องประชาชนท่านอื่นที่ยังไม่เป็นเนี่ย
ค่ะ อืม
มีความตระหนัก
อืม
อย่าให้เป็นเหมือนกับสิ่งที่เราพบเจอหรือว่าอะไรพวกนี้ครับคือพยายามพูดคุยกันอยู่ด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะครับที่จะต่อสู้กับภัยของมะเร็งครับ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะก็เอาเป็นว่าถึงแม้ว่ามะเร็งมันจะเป็นโรคร้ายนะแต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถปรับตัวใช้ชีวิตอยู่กับมันได้แล้วก็กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญอย่างที่คุณหมอบอก
ครับ
ไว้อะนะคะให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งแล้วกันทางบ้านสำหรับคนที่ดูรายการของเราค่ะ
ครับ ก็โรคมะเร็งเป็นโรค ทางการแพทย์และก็ภัยทางสาธารณสุขที่สำคัญนะครับของประเทศไทยนะครับ กระบวนการการรักษามะเร็งนะครับปัจจุบันก็มีความทันสมัยขึ้นแล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการคัดกรองนะครับโรคมะเร็งนะครับถ้าเราเจอเร็วก็จะนำไปสู่การรักษาได้เร็วนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับมีความตระหนักตรงนี้นะครับถ้าถึงวัยถึงช่วงเวลาที่เราควรจะคัดกรองก็ให้ใช้สิทธิ์คัดกรองนะครับจะได้
อืม
ปราศจากภัยจากมะเร็งนะครับแล้วก็ มะเร็งเนี่ยถ้าเป็นแล้วเนี่ยมันจะทุกข์ทรมานจะมีความลำบากในการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นการป้องกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับอย่าให้เราคิดว่าการที่เราจะมีสุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพใจแข็งแรงเนี่ย เราจะสามารถอยู่กับลูกหลานอยู่กับคนที่เรารักอยู่กับ
อืม ค่ะ
ครอบครัวเราได้มากขึ้นนะครับเราจะมีโอกาสที่จะทำประโยชน์ให้กับครอบครัวให้กับสังคมให้กับประเทศชาติได้มากขึ้นเพียงแค่เราเริ่มจากตัวเรานะครับส่งผลถึงประเทศชาติได้
อืม ค่ะ อา
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากฝากตรงนี้ไว้นะครับ
ค่ะ อืม
มะเร็งรู้เร็วคัดกรองเร็วนะครับก็อยากฝากตรงนี้ไว้ครับ
อืม ค่ะมะเร็งรู้เร็วคัดกรองเร็วโอ้อันนี้ดีมากเลยอย่างที่คุณหมอทิ้งท้ายไว้นะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะนายแพทย์ดนุภัทรรัตนวราหะค่ะคุณหมอเป็นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษด้านเวชกรรมสาขาโสตศอนาสิกนะคะสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของสาระสุขแล้วนะคะจะกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะวันนี้เปิ้ลพร้อมกับคุณหมอต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ